วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้าง เป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้า และผลการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอภิชาติชุมนุมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นายชีวินอินทรานุกูล ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายและที่ดิน นายธนันท์สุทธิพิสาร ผู้อำนวยการกองพัสดุ และนายโรจน์วัฒน์อินทุ่ง ผู้อำนวยการกองแผนงาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ หนึ่งถึงสิบหก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหน้าห้องประชุมกรม ชั้น สาม อาคารอำนวยการ กรมชลประทานสามเสน ทั้งนี้ได้มีการพิจารณาการบริหารสัญญา และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายอภิชาติชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้า สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิจารณาแผนการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ เงินการไว้เหลื่อมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้าง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ หนึ่งถึงสิบหก ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม ผู้อำนวยการส่วนติดตามและประเมินผล ผู้อำนวยการส่วนบริหารทั่วไป หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ หนึ่งถึงสิบหก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมกรม ชั้น สาม อาคารอำนวยการ กรมชลประทานสามเสน และร่วมประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ได้มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงาน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดต่อไป วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายปกครองสุดใจนาค ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ เก้า มอบหมายให้นายอรรถพลสิริสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และนายนพรัตน์กันทัดเจต หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง จัดประชุมรับฟังข้อเท็จจริงด้านการจัดหาที่ดิน และรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการอ่างเก็บน้ำคลองเครือหวาย ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายมนสิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนายประพิษ ญาณปัญญา นายอำเภอโป่งน้ำร้อน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตศรีราชา ศูนย์ป่าไม้จันทบุรี สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดจันทบุรี สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดจันทบุรี ฝ่ายจัดหาที่ดิน กรมชลประทาน และผู้นำชุมชนตำบลโป่งน้ำร้อน พร้อมทั้งตัวแทนผู้ที่ได้รับผลกระทบ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายยุทธเขตยินดีทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบเอ็ด และนายสุจิตต์ชัยวัน หัวหน้าฝ่ายจัดหาที่ดินที่หนึ่ง ศูนย์จัดหาที่ดินที่สาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าพบนายอำไพกองมณี เพื่อชี้แจงความก้าวหน้าการดำเนินการก่อสร้าง และการดำเนินการขั้นตอนตามพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดิน และเพื่อเป็นการเร่งรัดและส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับจ้าง เพื่อก่อสร้างคลองส่งน้ำสายใหญ่ในส่วนที่เหลือ ให้สามารถส่งน้ำตามคลองสายใหญ่ได้ตลอดทั้งสายต่อไป